สามสิ่งที่ทำให้คุณรวยแน่นอนเพื่อนๆหนึ่งทำงานจิตอาสา นะหนึ่งทำสมาธิสองทำงานจิตอาสาทำไมถึงบอกว่าให้ทำจิตอาสา เพราะว่าการทำจิตอาสามันจะทำให้เราได้รู้จักคน เช่น เปิดช่องทำจิตอาสา YouTube Facebook นะหรือไปช่วยงานจิตอาสาตามวัดตามมหาลัยนะคะเวลาเขามีงาน นะเราไปช่วยอย่างเช่น เราเก่งเรื่องทำอาหาร เราไปช่วยทำอาหาร เราเก่งเรื่องทำความสะอาด เราเก่งเรื่องจัดดอกไม้เราอาสาเพื่อนๆ เพราะว่าการอาสาทำให้เราได้สร้างสายสัมพันธ์ในกลุ่มคนนะคะ อย่างเช่นคนที่ชอบทำอาหาร อนาคตก็อาจจะเป็นคนที่ทำสูตรอาหารขาย คนที่ชอบจัดดอกไม้ อนาคตก็อาจจะมีร้านนะจัดดอกไม้จัดจำหน่าย ดังนั้นคุณจะได้ลูกค้า คุณจะได้เพื่อน คุณจะได้สายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แล้วรายได้ก็จะเข้ามาเพื่อนๆ ดังนั้นอยู่คนเดียวเยอะๆ ฟังหัวใจเราดูไอเดียของเราค่ะว่าเรามีอะไรอะไรที่เรารักและหลงไหลทำสิ่งนั้นทำให้ต่อเนื่อง โชคดีจะเข้ามา Subscribe แล้วก็ติดตามนะคะ Subscribe ค่ะ Subscribe ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขขอให้รวย คุณหนุ่ยเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบทำงานจิตอาสา เพราะว่าจิตอาสาทำให้คุณหนุ่ยมีความสุข แล้วก็ได้สร้างสายสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้คนรู้จักนะคะเรามากขึ้นแล้วมีความสุขมากนะคะ ชีวิตก็ไปต่อได้มีพลังชีวิตแล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ขอบคุณขอให้ทุกคน Subscribe ค่ะ